สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บูธเจ้า Honor นะครับผมพาเพื่อนมารับชมเจ้า Magic 7 Pro นั่นเองนะครับผมนะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นกระแสมากๆเลยนะครับผมให้ดูเรื่องของดีไซน์ก่อนนะครับ นะดีไซน์ทรงสวยเลยนะครับ เป็นกล้องหลังกลมนะครับ ตอนนี้ความละเอียดสูงสุดเนี่ยที่ 200 ล้านพิกเซลเลยพร้อม AI นะฮะ super zoom เขาว่างั้นนะฮะ ตัวนี้ขนาดหน้าจอที่ 6.8 นิ้วนะครับ นะฮะ refresh rate อยู่ที่ 120 เฮิรตซ์เลยนะครับผม นะครับ นี่นะดูเรื่องของสเปคก่อนนิดนึงนะฮะ นะครับผมนะให้ดูเรื่องของดีไซน์ก่อนนะ เห็นไหมฮะ touch screen ไหลลื่นเลยนะครับผม นะครับแบต 5,850 มิลลิแอมป์นะฮะตัวนี้ ก็ถือว่าค่อนข้าง คุ้มค่าเลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่อึดๆเลยนะครับผม นะครับรองรับ Fast Super Charge อยู่ที่ 100 วัตต์เลยนะครับ ราคาที่ 35,990 บาทนะครับ สำหรับเจ้า Magic 7 Pro นะครับ มีหลายสีนะ มีสีเขียว สีดำ สี silver นั่นเองนะครับ นะ Snapdragon 8 Elite เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตั้งค่านิดหนึ่ง นะครับ รันอยู่ตัว Magic OS นะครับผมนะฮะ เป็นเวอร์ชัน9แล้วนั่นเองนะครับผม Snapdragon 8 Elite RAM 12 นะครับ แล้วยังสามารถเพิ่มตัว 12 ได้อีกในเครื่องนะครับเป็น RAM Turbo นั่นเอง นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับ Android 15 เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ พามาอัปเดตสำหรับเจ้า ตัว Magic 7 Pro นั่นเองนะครับผมพาเพื่อนมารับชมกันก่อนนะครับ นะฮะ ดีไซน์ทรงสวยเลยนะครับผม นะฮะจอก็เป็น LTPO นะครับผมนะฮะ ถือว่าสีสันสวยสดเลยนะครับรองรับในเรื่องของตัว Dolby Vision ลำโพงคู่ด้วยนะฮะกันน้ำกันฝุ่น IP6869 ด้วยนะครับผม นะครับถือว่าค่อนข้างการันตีเลยในเรื่องของตัวสเปคอยู่แล้วนะครับไม่พูดเยอะนะฮะสำหรับเจ้า Magic 7 Pro นะครับยังไงก็ ฝากเพื่อนๆฝากกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ